ฮัลโหล วันนี้จะให้มาดูวิธีการ DIY สายคล้องแมสจากต่างหูกันนะคะ เริ่มจากว่าต้องมีต่างหูก่อนเนาะ แกะก่อน จึ๊บจึ๊บแอมชอบใช้กล่องนี้เพราะว่าจะได้แยกต่างหูเป็นข้างๆไปนะคะ มันจะได้ไม่กระทบกัน เริ่มจากอุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ก็คือมีต่างหู มีสร้อยคอ แล้วก็มีตัวก้ามปูอย่างนี้นะคะ ที่จะมาไว้คล้องมาสเรานะ นี่ว่าใครกลัวว่าถ้าเกิดว่าใช้ต่างหูแล้วมันจะเจ็บเนี่ย ก็ต้องมีพวกนี้ด้วยก็คือแป้นเขาเรียกว่าอะไรแป้นเข็มกลัดอะค่ะโอเค มาเริ่มกันเลย อันนี้แอมมีสร้อยคออยู่แล้วนะคะ ห่วงตรงนี้ออกไปก่อน สามารถใช้สร้อยคอแบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นพวกแบบอย่างนี้ก็ได้ เรามาทำนี้ทีหลังเนาะ อย่างแรกเลยคือเราต้องเลือกต่างหูที่มีน้ำหนักเบาก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ต่างหูที่มันมีความหนักอย่างเงี้ย เนี่ยสมมติเราวางธรรมดามันก็จะคว่ำแล้วให้ดู เงี้ย แปลว่าต่างหูตรงนี้มันหนัก แล้วถ้าเกิดเราเอาไปคล้องกับสร้อยอะค่ะ มันจะถ่วงน้ำหนัก แล้วมาสเรามันจะคว่ำ ฉะนั้นเราต้องเลือกต่างหูที่มันมีความเบานะ อาจจะใช้เป็นพวกต่างหูอย่างนี้ก็ได้อันเล็กๆเบาๆ แต่ว่าแอมจะใช้อันนี้ เพราะว่าต่างหู Chanel CC อันนี้ค่ะ โลโก้มันค่อนข้างใหญ่ เวลาติดกับสร้อยแล้วมันจะมีความเด่นมาก แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น้ำหนักเบามากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบความยิ่งใหญ่ของโลโก้นะ แต่น้ำหนักเบาแอมแนะนำรุ่นนี้นะ วิธีการทำง่ายๆก็คือเราต่างหูนะมาใส่กับตัวที่หนีบก้ามปูนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอา ตัวสร้อยเนี่ยมาใส่ไว้ปึ๊บ แล้วก็ เอาตัวแป้นนี้เสียบลงไป นี่ ซึบ เรียบร้อย เท่านี้ตัวก้านมันก็จะไม่มาแทงหน้าเรานะ คือเราต้องเลือกแป้นต่างหูนะคะ บางรุ่นก็ถ้าเกิดบางรุ่นที่ก้านยาวมากอะ่ะ ก้านที่เหลือตรงข้างหลังมันจะแทงหน้าเรานะ ก็ใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ใสๆ แต่อันนี้ให้ดูก่อน แล้วเราก็คล้อง เปิดตรงก้ามปูตรงนี้ ไปคล้องกับมาร์กได้ แงบๆได้ ออกมาเป็นงี้ ดูดีอยู่เนอะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ที่สำคัญเราต้องเลือกต่างหูที่มีน้ำหนักเบานะ ถ้าเกิดว่าเบาด้วยใหญ่ด้วยเนี่ยจะดีมากเลย เพราะว่ามันจะได้ความเด่นไง ถ้าเกิดต่างหูมันหนักเนี่ยมันจะคว่ำเดี๋ยวแอมให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแป้นต่างหูด้านหลังนะคะ เป็นตัวยางอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เปลี่ยนเป็นแป้นยางอย่างนี้นะ ก็ใช้ได้ แต่ว่าคือก็จะเห็นว่ามันจะมีใสๆอยู่ด้านหลังนี้เนาะ แต่ใช้งานจริงมันไม่ค่อยเห็นหรอก เหมาะสำหรับแป้นต่างหูที่มันไม่ได้เป็นก้านขึ้นมา อย่างของ Chanel เนี่ยค่ะ แป้นต่างหูเขาจะเป็นก้านอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ พอเวลามันโดนเราเนี่ยมันก็ไม่เจ็บไง แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเป็นแป้นต่างหูของ Prada อย่างเงี้ย สมมติว่าเป็นอย่างนี้ จิ้มไป อย่างนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่แป้นต่างหูพาด้าเขาปกติอะ เนี่ย มันจะเหลือพื้นที่ตรงนี้เยอะ ทำให้เวลามันแทงหน้าเรามันเจ็บ จริงๆแค่เอามาประดับนี้ก็เก๋แล้วนะ น่ารักดีเนาะ ก็แนะนำให้ใช้แป้นยางนะ เสียบเข้าไปเลย นี่ นอกจากอยู่แน่นดีแล้วก็ไม่เจ็บด้วย เห็นไหม เทียบกัน แป้นไม่เหมือนกัน2อัน อันนี้คือแป้นต่างหูปกติเขานะ อันนี้เป็นแป้นยางนะ ด้านหลัง
เวลามาแขวนหน้ากากแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ นี่ เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ น่ารักไหม
ก็สามารถไปลองทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่มีตัวก้ามปูแล้วก็มีสร้อยนะคะ ก็ลองไปเลือกต่างหูมาทำดูนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาถามได้นะคะ หรือสามารถติดตามได้ใน Instagram @TryOnBrand นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย